พาไซาไซมาสบายดีพี่น้อยไาไไม่ไว้บายเขากงม่ไวมาสบายเขากองาไซี่ไปไซขึ้นรถขึ้นรถเพื่เพื่นรถเวดเวี่อารูน้องดำมากมันสบพี่น้องขึ้นเรยอ่สบายดีก่อนสบายดีน้อมือนีเขาสิไปไปไสะอนแถวไปสิสทอนจังวะฮะอยู่ดีที่เดียวจะเลยโตกหลดพอแล้วเหรเบิ่ง เมื่อานนี้ฉัพาพอพาไซไปทอนแควพี่น้องบอนที่คลินิกที่เซาสุเคยไปทอนเพราะว่าตอนน่ะเซาสุเจ็บแขวแล้วไปทอนออกแล้วพี่น้องแขนเพรนี้นะเลยทอนออกแล้วด้วยพี่น้องเลยก็เาเจ็บมาเลยพี่น้องมันเจ็บหลังจากทอนอาการของเซาสุกับแมนเจ็บประมาณหาวันหกวันแล้วพี่น้องกับกะว่าทิศเท่าทิศหนึ่งแบบมันจังหายเพราะว่ามันเป็นหอนในในห้อยเค็มที่เขาจะซักยามึนอย่งนี้พี่ที่เขาจะซักยามึนใส่น้อพี่น้องเนาะมันก็เลยเป็น แพบาดแพแบบเปลื่อยห่อในมันก็กินข้าวบ่ได้พี่น้องเวลาบ่าวก็เว้าบ่ได้แต่ว่ามื้อนี้ก็สิพานะบ่าวไปก่ฝาไสเนาะพี่น้องไปถอนแขวอยู่คลินิกบอนที่ซาสุกไปซาสุกเสียาอนแสนแสนกีพี่น้องว่ามแสน่เป็นเงินบาทก็ประมาณ300ใตบ่ถอนบ่มีบ่แขวแมงตัวน่ะฝาไสมีบ่แขวแมงอมขาเวลากินขา มีวะภาษายเนะนี่ยบอกมีเขียวแม่มีว่ะล่ะไม่มีแต่วันใหม่เนาะพี่น้องเป็นเขียวแม่แบบเจ็แบเบจ็แบเบขียวเนาะมันเจ็บแห้งก็ดีเลยพี่น้องเสริมืงินีนก็สิไปทอนนะพี่น้องเนาะแต่ว่าหน้าบ่าวซืไปตอนนี้ไม่ได้ปรุงโทงมากนาะพี่น้องกินบ่าวก็ไม่ได้ปรุงในปรุงทามว่าสิไปทอนเขียวนี่มืงอ,อ่างวัะไปทอนอยูอยนนยยย่คู่เขาจะทอนให้วะวะป้าสายกินวะขนมภาษาไม่กินวะกินวะกินขนมยัง นั่งดีๆที่ไหนให้มันเห็นหนาอันนี้มันจะงามเนี่ยพอใช้บอกให้ไปเก่าพวกมันไปพี่น้องเอ้ยบบดว่าดินที่ตอกคุณบอกให้เมย์คุณเก่าพวมไหนได้คือบอกไปอุ้งเหียนฮะบอกเอฟซีเนี่ยคือไปอุ้งเหียนโบอยากไปคำตอบที่สั้นที่สุดนะท่านผู้ชมโบอยากไปแต่ว่าวันใหม่ไปเซ้งนะพี่น้องเนะเพื่นเซ้งประมาณทีนี้เลยแล้วแต่บาขึ้นมาก เอาลูกเรามาเซงเอาวันใหม่มาเซงนะพี่น้องโยงเหียนมันเสเาะเพราะว่าลงมาอยู่ปักเซ่มาอยู่บ้านคิรดิพูดเลยพี่น้องไปเห็ดเต่าค้ายี่ปุ่นในวันนี้เอาเอาลูกนะว่าเอาลูกเราขึ้นมาเซง,งเซงแล้วกันนะจะลงไปปักเซ่พูดเลยพี่น้องเห็ดเต่าส่งเขาจับภาษายังปะยังอายก่องเห็นตะหัะงงวเ <al> <laughs> อามาถางซมนะพี่น้องบรรยากาศต,ตอนนี้กับเกาหมู๊พี่น้องนก็คือสิตุ้คิดว่า เป็นบรรยากาศแบบมืดๆนะหวังว่าอีกบุรุษเฮ็ดปวกนะจะออกพี่น้องอยากกินเฮ็ดปวกอึ่งมากเลยก็เฮ็ดแต่วันนี้พี่น้องอึ่งตอนนี้กําลังบ่มีไข่พี่น้องเพราะว่าก็จะไปเยังร้านเนี่ยมันรับเลยพี่น้องทินนี่ขวกูเคยเห็นเ่ยเพราะว่าเอามาอันกับมุมีไข่ซาสุก็จนเบื่อเลยพี่น้องที่นี่ยี่ฟาไซโปเปียงเรียนพาไซอันมาเหียนของใดเลยฮะ บอกี่น้องเอนี่ยผาใช้บ้านไม้เฮียนของไบ้านไม้เกลือบ้านไม้เหียนของไรฮะปอยังปอยังเขนไรเดบะฮูเว้ยนานน้อี่นางเดี๋ยวสัไปถ่ายคลิปแต่กิจีูก็น่าสิมารอสมตการว่า เป็นอาการเดียวกันว่าพี่น้องทนเขียวซาสุไปทนเจ็บดีเลยพี่น้องเจ็บก็เจ็บทองเขาเจ็บทองนอนถือท่าเขาก็ยังเศร้าอะไรพี่น้องเาแบบแต่ว่าเจ็บเขียวนอนบได้เจ็บเขียกกินยาบางที่ยามก็เอาไปอยู่กินยาแก้ปวดเขาบอกเศร้ามันปวดเมื่คืนเพราะเศร้าซุกเคยเป็นเนาะที่เราอาการสุกพังก็คืออาการที่เศร้าซุกเป็นหันอันเจ็บมันเริ่มปวดแลยแขวทั้งหนาเพราะซ้ำกันอาการที่เศร้าสุกเป็นค่ะแขวทั้งหนาแต่นี่นะ มันจะบวดตับกันเวลาเขากินเดี๋ยววันนี้มันกันเจริมเครื่องเครื่องเข่งเค็งแต่ซาสุกับฮูโตเลยทันทีว่าเออมันสิปวดเขียวซาสุกกินยาไว้มันก็ลุกบัดเบิดดิบยาแล้วอู้ทุกคนมันก็โต๊ะหอยกลางคืนนะประมาณเด็กเที่ยงคืนนี่แต่ซาสุกเจ็บแห้จุนหายเนาะพี่น้องมีปรุงกับมะเบิองว่าเป็นอยังแต่ซาสุกแ่ะเจ็บก็เขียวพี่น้องเจ็บอีนีได้แบบว่าเพราะว่าเขียวเทาน่ะมันโตกับระสินประสาทเนาะมันสินประสาทในสมองเขานี่นะมันโตกันกับแบบ เพื่อนของปราสาทในสมองเ่าน,นะเออเพราะว่าซาสุกไปบึงเนะาะว่ามันเกิดจากอยังว่าเจ็บเขียวเพราะว่าเป็นเขียวแม่กัมันกัน้องซาสุกกับเป็นเด็เพราะว่าซาสุกกับเป็นนะพี่เนาะสามคนกัสิบันเป็นน้ำกรรมพันธุ์กับโมเมนพาชัยยิ่งบริเป็นพาชัยวันใหม่นะเป็นพี่นอ้องแต่พอ่อคุณกระเพื่อมเจ็บ น้ำเบาซาสุกกับเพื่อใบเขื่อนเจ็บเขื่อนยังชิดเจ็บพี่น้องชิเราว่าเมื่อคืนนี้เราก็ปวดแต่ว่าตื่นเศร้ามากเราเศร้าเนาะพี่น้องเรากินยาแต่สำหรับซาสุเนี่ยป็นเจ็บประมาณสามมือมือที่สามที่สี่มันจริงเศร้ากินยามันกับบอลลูนพี่น้องเพราะว่าพันแขีวมันไข่เบิ้งไม่มีปรุงหาอเนาะพี่เบิงมีปรุงสบายดีพี่น้องเบิ้งสบายดีก่อน ไม่จปูงงูคิดยู่พี่น้องถ้าเธอบอกก็ไม่ยิ่งปุงใส่แต่กล่องละฮัโอลนออันดาดีไมฮะสวัสดีพี่น้องนี่ดิไม่ยังก่อยังก่อเพชรปุนนยังก่อเพชรไปเพชรปุ๋นนะยัง โมเข้าใจเบอร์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 พวกข้าวปุ้นทีนี้เออเออเดี๋ยวจะเสียเอายังจะสีสร้างข้าวปุ้นหมอเออเออเออมันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนั่นผู้เพราะว่าเบอร์เก่าคอยแต่ว่าโทรศัพท์คอยตอนนี้มันใส่บ่ออะไมันนิดบ่มีโอกระคืออะยรมันบ่มีเนี่อชี้สร้างเดี๋ยวนี้อีกหมอชี้สร้างเดี๋ยวนี้เสมอเออเออเออได้ได้โอเค หายกใกล้เซตขังวอาว้โดนว่าเอาเบอร์ขับปุ่นหายันขอยื่ม่ายแล้วเซตมามันจปุงเมาสมองพอดีพี่้องเป็นยังไงเลยมันยปุงเดี่ยวเราบ่เขาจังจะเสียบบ้หน้าปีนี่บอกพี่น้องเอฟซีม้พี่เกาหน้ากระไรตับริพี่น้องใครบ้ไเ้าบ่เข่า พราตคายดอกาคายดอกพ่ไวคอยเมื่อคายบ่ไหนคอนอยไป่คายนี่นะมาใช้ไวคอไปคายดีนะเบิ่งเอาพี่น้องหน่อยๆกับจักเบาเขาเขาพรทธานุเดียวเบิร์ตแต่ว่าเขาคนในบ้านเบาก็มีอุ้ยตัวมาเตะซะท่าไมนี่อ่ะ ไนี่ยอย่างอื่นมาไม่ตันอไมุ่งมาปยงอื่นพี่น้องก็ไปเดียวเขไปทายบรรยากาศอย่งอื่นไหพี่น้องเอฟซีคอยเบิ่อเออมันมากก่อนประมาณประมาณแปมุกเก่ามุปมุกเลยคิ่นมารงนี้ก็ผัวเิ่นเิ่นไปข้าวเดียวออกมาทางนี้บริเวณหลดเลยได้ซัํพพอกิน่นนะฮ้าเอาไปคายนะค่ะเอาไปขายได้โลดหนึ่งโลกสิพัน เอียน,นอยเอาขายแต่อึ่อองเผาเขาสื่อไปขายอยู่ฝั่งไทยเ mm hmm. มย์เอ้ย FC ว่ะ FC ว่า,วาอันอึ่งอยู่ไทยันโลละสามร้อ,อยสองร้อสามร้อยผู <S <S เห็นอะไรเสื้อเมือ่อคืนนี้ FC ผู้น่าคอมเมนต์เนาะพี่น้องว่าอันอึ่งอยู่ไทยโลสามร้อ,อบ,าบางบางบวนกับสื่อถือแม่ส่วนร้านสื่อถือแม่ก็นอยู่บนนอกเนี่ยพี่น้อง ยู่ในเมืองในเมืองๆๆเนี่ยเพิ่อกับแบบเอาไปขายตัวมันกับเพงเนาะเพิ่นหบไปขายตัวเพื่อนว่านนี่เช้าสุกไปตลาดกะนพีนี <พา S 1> ่ก็จะเอาอึ่งไปขายมีมีมมอึ่งมีแหลนเดี๋ยวมือนะเช้าสุกสิไปหาถ่ายคลิปอยู่ตลาดให้เบิ่งน,นะพี่น้องนะเราซุ่มคลิปแต่บะมือน,นี่หรือว่าไปมือนีด้วยวะ่ะเออตลาดเขาเจ้าเปิดตอนตอนแรกเป็นตลาดแรกอยู่อยู่สวรรค์พี่น้องตลาดซามาชิสันเป็นยังเครื่องปิดห้องน่ะ เจ็บบ ok. ีทองเขาทายคิ้ตองกันกระไได้พี่น้องทายคิก็่ชปุงไ่าปุงกี่ปากเสี้าสุกีสวรรค์พญรานพญรานสบายดีเอฟีเนี่ยสบายดีเอฟซายคินตกันได้เลยมันทันสมัยพี่น้องเดี๋ยวนี้อยู่อยู่ไกลกันก็ทักิยาอะออ็มร้สิบทยหน้าเพจะกกินเอมร้อย

ไม <are> <c ười> wow, mm ่ใ hmm. ช well, mm ่ป hmm. mm ุง hmm. ต mm ีเตาบออยู huh. ่บ uh ้านเหบอกพี่น้องเอซนี่ยไม่ใช่ปุงโอ้ยผู้ใดมาตีหกบแดงผู้ใดตีหายอ้ยกอะไก่กรไก่ตอตีเตาพวเนี่ยของพกผู้ใดไส้ไม่ใช่ไก่เซ่าไก่สซ่ไก่สดนอยู่้านไส้่ไก่เซ่นไก่สด เกยนไก่ซุนจะเห็นยักเกย์ไก่ซุนหมดหอเบากเบากยซุนเอาพี่น้องซาสุกสิพิไทยคลิปต่อไปหอนคีนิกตพี่น้องนะเอา่อยจะคอยทอดแขข่อยกะชิพิไทยบ่นคอยทอดแขวมาจะทอดแหลกขอกะชิมิไทปอาการจะมาเป็นเรื่อใด นั่พาแท็กกัสิไปน้ำนะพี่หนังเนาะซาซุสิขตไปบอกซาซบก็เป็นญี่ปุ่ก่อน